ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ และก็สวัสดี เอฟ ซี กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชิดชายนะครับ บริษัท เอส ซี Modify จำกัดนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็น Power Amp นะครับ งานซ่อมพร้อมอัปเกรดนะครับ ก็หน้าตาเดิมก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ เจ้าพี่โปรนะครับนะ พี่โปรเท่าไหร่เนี่ย พี่โปร อี ยู สองร้อย นะครับนะ ก็ไส้ในพื้นฐานวงจรเดิมนะครับนะ พื้นฐานวงจรเดิมอัปเกรดปรับใหม่หลายๆอย่างนะครับนะ ในเรื่องชุดจ่ายไฟนะครับนะ ก็อ่ะทำหลายจุดนะครับ ทั้งซ่อมพร้อมอัปเกรดนะครับ ไปในตัวนะครับ ก็วันนี้นะจะมาส่งงานก็คือทดสอบเสียงให้ฟังให้ชมกันด้วยนะครับ ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะ ก็ไม่ได้ทดสอบในเรื่องกำลังวัตต์นะนะ ก็ทำคลิปทดสอบกำลังวัตต์ไปหลายคลิปแล้ว มาฟังเสียงกันบ้างนะครับ ว่าเสียงมันจะดีแค่ไหนอย่างไรนะ ก็ทดสอบกับตู้ดอกแปดนิ้วนะครับนะ ดอกแปดนิ้วกับเสียงแหลมจานสี่นิ้วหนึ่งตัวเท่านี้นะครับ ไม่ได้ทดสอบอ่ารุ่นใหญ่ๆนะครับ พอดีสถานการณ์ทางนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นะ ใช้เสียงโหดมากไม่ได้นะครับ ก็เอาพอสมน้ำสมเนื้อนะครับนะอ่ะโอเค ก็ขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนเลยนะครับนะโอ้ไฟแลบเลยนะครับ <laughs> นะก็มีเสียงตึ๊บๆนิดหน่อยนะครับนะไฟมันค้างที่โปรเทคอยู่นะครับนะก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะปิดก็เงียบแล้วนะครับ เปิดอีกทีก็ไม่ดังแล้วนะครับนะเห็นปะอ่าพอดีมันก็มีจังหวะกันบ้างนะครับนะ <laughs> นะก็พื้นฐานวงจรเดิมนะครับ แต่ชุดจ่ายไฟทำใหม่นะครับ แก้หลายอย่างนะครับ หลายจุดนะครับ ในชุดเอาพุตนะครับ แก้หลายด่างหลายจุดนะครับนะหม้อแปลงตัวนี้อ่าเดิมๆอยู่ที่สามสิบแปดโวลต์นะครับนะหม้อสามสิบแปดลูกประมาณฝ่ามือถือว่าได้อยู่นะครับนะอ่ะโอเค ก็ทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ผมเข้า Input ข้างนี้ไว้ โอเคเร่งวอลลุ่มเลยนะครับนะไม่ดังว่ะอ๋อ stop เพลงไว้อยู่ เครื่องไหนวะเนี่ย เครื่องนี้อ่าเอาเพลงอ่าไม่รักเธอแล้วกันนะ <laughs> ขอเครดิตนิดหน่อยนะ ใช้เพลงในการทดสอบเครื่องนะ คงไม่โดนเจ้าลิขสิทธิ์นะครับ
ถามว่าเหงาหรือเปล่าฉันคงต้องตอบว่ายังเหงาลืมเขาได้หรือเปล่าไม่หรอกก็ยังไม่ลืมเขาแต่ที่ยังไม่ยอมคบใครไม่ใช่เพราะปวดร้าวมันไม่เกี่ยวกับเขาเลย ถามว่าที่ take care ฉันมาตั้งนานน่ะดีไหมก็ไม่ได้ปฏิเสธสักหรอกว่ามันก็ดีใจแต่ไม่ถูกทั้งหมดฉันเลยต้องบอกเธอเอาไว้ไม่ใช่อย่างที่คิดเลย ฉันไม่ได้ต้องการเอาเธอเข้ามาเพื่อลืมหน้าใครมันก็คงไม่ดีถ้าฉันเป็นล้อเล่นกับหัวใจเพราะฉันรู้ฉันรู้ว่าความผิดหวังนั้นเป็นเช่นไร ฉันแค่ไม่รักเธอเธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอเธอบอกว่าเธอจะรอต่อไปแล้วกันกลัวว่าความเกรงใจจะทำร้ายเธอ ฉันแค่ไม่รักเธอฉันก็คงมีสิทธิ์ที่จะไม่พอและฉันจะไม่ยอมเป็นคนมักง่ายความรักมันไม่มีใครแทนที่ใคร ฉันถึงไม่รักเธอ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างหนึ่งนะครับ อ้าว ไงมันบ่ดังวะ เออ สเปคคอนไม่ถึงนะครับ ขออนุญาตเสียบใหม่ อุ้ย อือ เอา เอาเข้าไป เออ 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 สเปคคอนจะไม่ค่อยดีแล้วก้า อืม <laughs> เอ๊ะ สเปคคอนเราไม่ดี หรือว่ายังไงหรอ เออ มันไม่ล็อกอ่ะ มันไม่กึ๊บอ่ะ เออ สงสัยต้องเป็นสเปคคอนใหม่ละมั้ง นะ อืม อืม <laughs> สเปคคอนไม่ดีแล้ว แงะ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  อืม อืม ตกลงเป็นที่สเปคคอนนะ อืม รู้เรื่องเลย สเปคคอนไม่ได้เรื่อง เออ สเปคคอนไม่เรื่อง สเปคคอนของเราดี แต่สเปคคอนในเครื่องไม่ได้เรื่อง ฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้แล้วกัน อืม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้สเปคคอนใหม่ คงจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นะ ของติดกับตัวบอดี้เครื่องมานะครับ
ฉันแค่ไม่รักเธอ ก็คงมีสิทธิ์ที่เธอไม่รู้และฉันจะไม่ยอมเป็นคนมักง่ายความรักมันไม่มีใครแทนที่ใคร ฉันถึงไม่รักเธอ ฉันแค่ไม่รักเธอ รักเธอ รักเธอ ฉันถึงไม่รักเธอ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวต้องแก้ Speakon ตัวนี้ใหม่นะครับ Speakon เขาไม่ดีนะครับ ของเรา ก็ ซื้อจาก เอ ไอ ไพศาลเนาะยี่ห้อนี้ก็ถือว่าดีอยู่ <laughs> นะ Speakon ของเขาไม่ดี หรืออะไรสักอย่างเขาไปอุดตัน สักอย่างยังไงเดี๋ยวก็แก้ให้เขา นะครับนะอ่ะโอเค เอาเป็นว่านะผ่านนะครับนะติดที่ Speakon อย่างเดียวนะ ก็เดี๋ยวแก้ไปนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวมีวิดีโออะไรเพิ่มเติมก็จะลงหรืออัปเกรดอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกัน อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยด้วยกันนะครับนะ ช่อง YouTube ผม อาจจะลงคลิปนานๆครั้งอย่างไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ